วัสดีค่ะ ข้าวปุ้นข้าวปั้น
ห้า
Family อ่ะพูดพร้อมกันข้าวปุ้นข้าวปั้น Family วันนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นจะมาเล่นทายคำศัพท์กันนะคะ
หนึ่ง ค่ะ
โดยป้าปุ้ยเป็น teach
Teacher.
เย่ข้าวปุ้นข้าวปั้นเป็นอะไรคะ
Chicken.
เป็น student โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเรามาเริ่มกันเลยมั้ย Are you ready? Yes Yes แล้วอ่ะ one คำแรกนะคำแรกนะ อูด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 
What what P
อูดอูดเย้ปุ้นปุ้นบอกพี่ๆเขาด้วยว่าเป็น pig มานี่มานี่อ่ะ
P
ปั้นปั้นปั้นมาอยู่ในนี้ด้วย ปั้นมาอยู่ในเฟรมด้วยค่ะปั้นมาอยู่ในนี้
P P P
อ่าทำไมไม่เห็นหัวปุ้นเลยอ่าโอเค
P
ห้อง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 
H
เย้เก่งมาก clap your hand ให้ตัวเองด้วยอ่า clap your hand อ้าว again please อ๋อเดี๋ยวป้าคิดก่อนนะ
L
teacher คิดก่อนคิดก่อน อบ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 
Four
เย้เก่งมา
Four
ก big body เป้งเป้งเป้ง
Seven
เย้ elephant คิดก่อนคิดก่อน teacher คิดก่อนนะอะแอะ
Nine Chico.
โอ้เก่งมากค่ะ เย่เย่เย่ปุ้นก็ให้พี่ๆเขาเห็นปุ้นด้วยสิคะ เดี๋ยวป้าคิดก่อนนะ ป้าคิดก่อน โม
Cow.
เย้เก็บ clap your hand ให้ตัวเองด้วย เย่แล้วก็ เอาใหม่นะ จิ๊บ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 
Sheep. Sheep.
sheep เหรอ เอาเอามาเอาใหม่ อีกอีกอีก
Chicken.
เย้เอ๊เสียงอะไรอีกนะ ปุ้นทายดิปุ้นทายปั้นดิ ปุ้นทายปั้นดิ
Chicken.
จิ๊บจิ๊บอะไรคะ ปั้น จิ๊บจิ๊บอะไร
Chicken.
Chicken นี่ตบมือตบมือตบมือ เอาอีกเอาอีก ปุ้นพี่พี่ไม่เห็นเลย มาให้พี่พี่เห็นด้วย เดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวป้าคิดก่อน teacher คิดก่อน teacher คิดก่อนนะ teacher คิดก่อนนะ
P P.
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเดี๋ยว
Monkey.
monkey เย้ไม่เห็นปุ้นเลยไม่เห็นเลย เจี๊ยบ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  monkey อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วอืมเจี๊ยบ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 
Hen. Bun.
อืมนั่นปั้นปั้นไม่เห็นอ้าวอีกครั้งหนึ่ง
Bun.
อีกครั้งหนึ่งนี่ไงปุ้นก็อยู่นี่ไง อีกครั้งหนึ่งเจี๊ยบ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 
Jack monkey.
yes clap your hand ให้ตัวเองด้วยค่ะ clap your hand ให้ตัวเองด้วย
One.
อ่าโอเคค่ะ นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่นเกมทาย body อวัยวะ organ organ in the body why <laughs> อ่าเริ่มแรกเลย
เริ่มเล ย
What is this? Why เอาใหม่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 
ลา
What is this? ปุ้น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 เอาใหม่เอาใหม่ What is this อ่ะปุ้นปุ้นทายนะ อันนี้อะไรคะ What is this? เฮ้อ่ะปั้นปั้นปั้นทาย What is this?
อะไรคะเมาส์โอเค
No.
ข้าวปุ้นไม่เห็นปุ้นเลยเนี่ยเอาเอาครับไม่เห็นปุ้นเลยอ่ะ อันนี้อะไรคะ What is this?
เมา
No. What is this?
แฮ
No. อะไรเนี่ย
ปา
Chin.
ชิน
Chin. What is this?
ชิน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 
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ What is this?
ชิ
Cheek. Cheek.
ชินชิน
<laughs> What is this? อันนี้อะไรคะ Kiss.
พี
ไหน eye อยู่ไหนคะ eye eye ไหนไหน eye อยู่ไหนคะ โชว์ eye หน่อยสิคะ eye nose อยู่ไหนคะ nose nose อยู่ไหนคะ nose ear อยู่ไหนคะ ear What is this? Ear. Yes. What is a shoulder? Shoulder อยู่ไหนคะ นี่ไงคะ shoulder อยู่นี่ ปุ้น shoulder อยู่ไหน ปุ้นหันมา ปุ้น shoulder อยู่ไหนคะ Yes. What อันนี้อยู่ไหนคะนี่ นี่อยู่ไหน
มีไหน
นี่อยู่ไหน ไม่เล่นแล้วเหรออ้าวเอาลงมาแล้วทำไมนักเรียนไม่ตั้งใจแล้ว ถ้างั้น teacher ตีได้ไหม
ดีเจ้า
ตีได้มา เอามือมา เดี๋ยว teacher ตีแล้วนะวาย teacher ตีแล้วนะ โอเค มาปิดคลิปก่อน ถ้างั้นจะเล่นนะปิด ปิดคลิปก่อน ชอบคลิปนี้ฝากกด
และแชร์
และกด
แชร์
และกดสับสะ
แชร์และ
ให้ข้าวปุ้นข้าวปั้น
ด้านครู
ด้วยนะ
นะคะ
บ๊ายบาย Mini heart mini heart love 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 ยังไง ไม่ love love อย่างนี้สิ love love อย่างนี้ mini heart อย่างนี้ เย่
เจ
อะไรบินมาเนี่ย What is this? Fly เหรอ
ไฟ
Fly.
บี
Bee. No, bee ไม่ใช่ bee มันเป็น fly ใช่
ไฟ
โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน
เฮ้ย